เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PANG TV นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปู่ Yamato นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ID แอดมินนะครับ ยืม ID แอดมินมา เพราะว่าแอดมินได้ Monarch นะครับ stat นี่ก็ Z บวกทุกอันนะครับ นี่ เป็น Monarch เวล 60 เรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะโหดน่าดูเลยนะ งั้นไปรับชมหรือรีวิวกันได้เลยครับในเกมครับ ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้มารีวิวปู่ Yamato Monarch stat Z บวกทุกช่องนะครับ มา วางเลยขั้นแรก เปี้ยง ข้าม wave เลยนะ รอดู skill กันนะ ว่าจะ skill เป็นยังไง ว่าผมเปิดครบแล้วหรือเปล่า รอดูกัน โอ้ เท่มากเลยครับ ปู่ Yamato พุ่งไปแล้วก็ฟันนะครับเหวี่ยงดาบฟันนะ เป้งเรียบร้อย เรามาดูกันที่ passive ของปู่กันเลยนะครับ ปู่นี่เป็นตัวแบบ passive ของปู่ passive แรกนะครับ เป็น damage burn เผาไหม้สร้างความเสียหาย 25% นะคนดู ก็บวก damage บวกพลังโจมตีครับอีก 10% และ cooldown ลดลง 10% ครับ การลดลงของ speed มันจะลดลงทุกๆ 2 วินะไอ้ 2% นะสำหรับศัตรูที่ติดไฟที่อยู่ในของปู่นะในระยะปู่ อันที่ 2 นี้เป็น passive ของปู่นะครับ ทุกครั้งที่ปู่สังหารได้นะครับ จะเสกกระดูกมอนเสกมอนออกมานะครับ ก็คือครึ่งนึงก็คือพลังชีวิตของ 40% ของมอนนะครับ ก็คือพลังของโจมตีเราอะครับ ยิ่งเรา damage เยอะมันก็ครึ่งนึงก็ 40% นะครับ ก็เสกออกมาแบบปู่ตี 40,000 อย่างเงี้ย ก็ 20,000 เอ้ยไม่ใช่ 20,000 ดิ ประมาณ 16,000 ประมาณนี้ครับ เลือดมอนก็จะเดินออกมา จะไอตัวกระดูกชนแล้วจะสร้างความเสียหายเป็น burn นะครับ ติดไฟนะ อันขั้นที่ 7 นี่เดี๋ยวผมอัพให้ดูกันแล้วกัน ขั้นแรกนะครับใช้ 2,700 นะ ขั้นที่ 2 ใช้ 3,400 นะครับ ขั้นที่ 3 ใช้ 3,800 นะครับ เปลี่ยน skill แล้วนะ เป็น AOE นะครับ โอ้มโอ้มโคตรแรง ของโคตรเท่ ของโคตรดี นี่นะครับโอ้มปู่กำมือ นี่นะครับ เลือด 40% เพราะฉะนั้นมอนอยู่ที่มอนด้วยนะครับ ออกมาประมาณนี้นะ เราดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่4นะครับ นี่ขั้นที่5ใช้เงิน 4,600 นะครับ damage เป็น 36,000 แล้วนะ ขั้นที่5ใช้เงิน 5,100 นะครับ damage จะเป็น 37,000 ถือว่าตีเร็วน่าดูเลยนะ ยัง AOE อยู่นะครับคนดู ขั้นที่6ใช้เงิน 5,800 damage เป็น 54,000 นะครับ โอ้เป็นทรงกลวยได้ครับ ทรงพิซซ่านะ เรามาดูกัน ทุบ ทุบ แล้วก็วิ่งไปฟัน ไปครับ ขั้นที่7ใช้เงิน 6,500 ครับ damage เป็น 69,000 แล้วนะเนี่ย บวก 30% ลบแล้วนะ ขึ้นขึ้นลงลงเลยนะคนดู ขั้นที่8ใช้เงิน 7,400 นะคนดู damage จะเป็น 59,000 โอ้โคตรแรง นี่มาดู passive กันนะครับ ต้องออกกัน passive ต่อไปของปู่ก็เป็นอัพที่เราอัพถึงขั้นที่7นะครับ จะเป็น passive การปลดล็อกเหนือธรรมชาติมั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปลดล็อกอะไร ก็คือ ศัตรูที่อยู่ในระยะ จะติดเผาไหม้เป็นเวลา 15 วินาทีครับ ยิ่งอยู่ในวงปู่เยอะก็ยิ่งติดเผาไหม้แรงนะ ทุกครั้งที่ศัตรูเดินติดอะไรวะ ครั้งที่ศัตรูติดเผาไหม้ซ้ำๆ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 1% ต่อการเผาซ้ำนะ แล้วก็ skill ปู่นี่ก็คือมันสามารถหยุดได้ หยุดไปให้มอนเดินมานะ หยุดไอตัวโคนเราอะเดี๋ยวผมกดให้ดู ตอนผมอัพตันแล้วกัน ขั้นต่อไปขั้นที่9นะ damage 69,000 ครับ ใช้เงิน 8,800 ไป ขั้นที่10ใช้เงิน อยู่ที่ 14,000 แล้วเปลี่ยนนะครับ น่าจะเป็น AOE มั้ง damage อยู่ที่ 112,000 เลย ถือว่าเยอะมาก วงก็ถือว่าใช้ได้นะ โคตรแรงคนดู ดูกัน นี่ปู่ว่าเห็นหนวดเลย ตูม นี่ ปู่ไม่ได้ตี นี่ไง ตูม นี่ พูมเหมือนไฟใส่ไฟแล้วก็ลงพูมเลยนะครับ เป็น AOE ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 18,500 นะครับ การอัพ damage จะเป็นอยู่ที่ 123,000 นะครับ ประมาณนั้นนะ damage นี้มันบวกเรื่อยนะคนดูเนี่ย skill นี้ก็คือ กดปุ๊บ นี่ ตัวโครงกระดูกเราที่เราเสกออกมามันก็จะหยุดนะครับ ตีค่าได้มันก็จะหยุดนะ จะหยุดตามที่เรากดนะครับ ยิ่งเรากดเยอะมันก็จะยิ่งเต็มเลยครับ มันมี max ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่า max ได้กี่ตัว ตีหลักร้อยขึ้นอ่ะ ห้าหกเอ้ยนะ500ตัวไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะตอนนั้นผมไปเล่นอิน ไม่แน่ใจว่า max เท่าไหร่ เพราะอยู่ๆว่าซองจินอูกับ อารุคาดผมเสกออกมาไม่ได้ ตอนนี้ผมไปเล่นอ่ะ นั่นคืออย่ากดกันเยอะนะครับ ไว้ให้คนแบบกดยามจำเป็นเอา แนะนำว่ากดหยุดแค่ 2-3 ครั้งก็พอแล้ว แล้วที่เหลือก็ปล่อยเลย ไม่ต้องกดมาก มันก็กดเอาไว้แบบมอนกันบ้างนะครับ ไว้แบบบอสเดินแบบเหลือ 500,000 นะก็เดินชนปุ๊บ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 ไปอย่างเงี้ย เราค่อยแบบอีกทีเราค่อยกดหยุดมอนใหม่ก็ได้ ลูกน้องเรานี่ damage อยู่ประมาณนี้ครับ 150,000 เลยนะขึ้นได้อะ บวกอะ โคตรแรงเลยนะ เดี๋ยวเอาขายไปวางแบบใน buff แล้วกัน ปุ้ม buff แล้วนะ นี่ buff จริงๆอยู่ที่ 140,000 นะ แต่ถ้าบวก damage ด้วยก็น่าจะประมาณ 160,000 ได้นะครับคนดูก็ถือว่า เก่งเอาเรื่องเลยนะปู่ ยกนิ้วให้เลย ปู่ถือว่าเก่งเอาเรื่องเลย ปู่ถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับ โอ้หมูโคตรแรง เนี่ยบวกไป 150,000 160,000 170,000 180,000 อะ ประมาณนั้นนะคนดู ก็คือว่าแรงเอาเรื่องเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับคลิปนี้ ได้สาระประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย